อ่ะโอเคนะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมตาหนวดเนาะก็จะมาเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วสำหรับรอบนี้ก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่ากลุ่มไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเรานั่นเองนะไม่มีอะไรมาก ก็มีการ พูดคุยนะใครเล่นอะไรมาก็มาแชร์แชร์กันในนี้เนาะก็ปรึกษาพูดคุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินนะ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับกลุ่มคร่าวๆแค่นี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ ก็รอบนี้ไปจัดมาจองซองนะ ก็มาดูว่าผมจะรอดไหม ต่อให้น้องไม่น่ารักแต่ก็ไม่มีอะไรเล่นนอกจาก สาวถ้ำมาจองนะ ที่ผมเล่นหลักๆเลย วันนี้ทุนหลักร้อยนะ เกือบพันนะผม เก้าร้อยบาท จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรเนาะ ก็อย่างที่บอกไปมาจองมัน ซื้อฟรีไม่ได้อย่างที่รู้ๆกัน มาทุน หนักก็เริ่มที่เบ็ดสิบ แต่ก็หมุน เทอร์โบเหมือนเดิมนะ แต่ก็อาจจะสลับปรับเปลี่ยนไป ไม่มีเกมไหนที่จะเข้าตลอดและไม่มีเกมไหนที่จะปังตลอดเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วย
二条。
หวังมากก็เสียใจมากถ้ามันไม่จ่าย แต่ถ้าเราเล่นแบบ คนที่แบบ แค่พอได้อะเออ พอแบบว่า อย่างเราลงมาสักสามร้อยกำไรห้าร้อยอะไรเงี้ยก็พอแล้วนะ ไม่จำเป็นต้อง ไปเยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเซฟใจตัวเองไว้ดีกว่านะเพื่อน มาจองก็คือ ไม่เข้าเลยนะตอนนี้ <laughs> ไม่มาเลยและไม่มีตัวทองด้วยวายเชื่อมก็แบบไม่แตกเลย อ่ะทำใจกับมันมาแล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะ ไปครับ ออโต้ห้าสิบหมุนไป ทำใจไว้แล้ว โอเคสวย อ่ะห้าขีดมา โอ้ สามอ่ะ โอเค อู้ อืม ปั๊บ อื้อหือ ก้อนโตก้อนแรกสำหรับรอบนี้ สามร้อยห้าสิบหกบาท บางคนอาจจะเริ่มที่เบ็ดบาทสองบาทนะ ถ้าทุนสักร้อยหนึ่งอะ จัดมาสักร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่เกินเบ็ดห้ายังไงก็เข้าครับผม เพราะเบ็ดน้อยๆต่ำๆ ส่วนมากจะเข้าฟรีง่ายนะ อู้ตัวเขียวว่ะ ไม่มาด้วย โอ้โห เสียดายนะ อือหือ คูณห้า ยังไงก็ขอให้จบสวยนะ ไม่อยากแก้แค้น <laughs> เออตาย มันไม่มีอะไรจะพูดเลยถ้ามันไม่แตกอะนะ เออ ฟังแบบเงียบๆก็แล้วกัน อือหือ ดูดิขาวเพี้ยขาวเพี้ย แต่ประเภทที่เปอร์เซ็นต์การแตกก็ เชื่อไม่ได้นะ ขอร้อง <laughs> มันไม่มีจริง เพราะฉะนั้นเราอย่าเชื่ออะไรในสิ่งที่เห็น เราต้องมาดูเองว่ามันมาหรือเปล่า เออ เป็นไงล่ะ โอ้ตาย รอบนี้คือแบบ ก็ยังไม่ไปไหนนะ ก็ยังอยู่ที่ขึ้นขึ้นลงลงนะ โอ้ย ขอสักพันนะ กำไรสักห้าร้อยสำหรับมาจองนี่ถือว่าเยอะแล้วนะ เอาจริงๆ ถ้าเกิดมากกว่าห้าร้อยก็คือฟุกเลยอ่ะ เออ อืม หนึ่งกับสองนี่ มันเป็นจังหวะนะสำหรับมาจอง ถ้าบทจะแบบว่าให้ก็คือแบบไม่หยุดอะ เอาไม่อยู่อะเออ ตะลึงตาค้างอะบทจะไม่จ่ายก็คือแบบเฮีย อะไรวะ ไม่โดนเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะ บางคนแบบหัวร้อนอะไรวะ มาอีกอะ เงียบกิ๊บเบ็ดยี่สิบก็เงียบนะ อู้ ไปไม่ถูกเลยทีนี้ เฮ้ยมาหน่อย อย่าหยอกกันนะ ถ้าไม่รักก็อย่าหยอก ยังไง โอ้ยตายโอ้โหตะงอยว่ะ เอ้ย อืมมันหยอกมันหยอกอะ มาเบ็ดยี่สิบครับผม ดูซิเบ็ดยี่สิบ จะสักเท่าไหร่เชียว อ้าว ไม้แรกไม่เข้าแผ่วแล้ว เออ เป็นไงล่ะ สามไม้ติด อือหือ ไม้นี้สวยๆ มาครับ วายเชื่อมตรงกลาง สามได้ ยังไงห้าขีดมา โอเคสวย หนึ่งกลม ไม่รอด ฮึบ สาม ฮึบ เอ้ย เอ้ย หนึ่งขีดได้วะ เฮ้ย มันก็จ่ายอยู่นะเพื่อน อ่ะ สี่สี่สี่ครับผม โอเค หนึ่งกลมมา โอเค สวย หนึ่งขีด สวยๆ อึ๊บ อืม เฮ้ย สุดท้าย อือหือ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่บาท ไม่ถึงพัน เบ็ดยี่สิบ โอ้ตาย จะไปจนกว่าตัวเองแบบบอกว่าพอนะ เออ เอาสิ ในใจมันมีเลขอยู่แล้วแหละ แต่คิดว่าสามสิบมันก็น่าจะมาเยอะ เออ เฮ้ย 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 ฮึบ ฮึบ ฮึบก่อน ไอ้เหี้ย ฮึบ ไอ้เหี้ย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าเบ็ดสามสิบสักสองพันก็พอแล้วมั้ง เพราะว่าอย่างทุนเรามาก็เก้าร้อยแล้ว ไอ้เหี้ย กำไรพันหนึ่งก็พอแล้ว เฮ้ย ตัวเขียว อืม นิดหน่อยอะ พอให้หอม อือหือ ตั้งแต่เล่นมาก็เข้าแค่เบ็ดเดียว เบ็ดยี่สิบ จ่ายแค่ ไม่ถึงพันไปครับ อ่ะ ห้าสิบหมุนไปเดี๋ยวดิ มาไหมเบ็ดสี่สิบ สวยๆ อ่ะ หนึ่งขีด อ่ะ อือหือ กัดหัวใจ เฮ้ย โอ้ย สามมา ห้าขีด อือหือ กูจะไม่ขอ ไม่ขออะไรแล้ว ขออะไรไปก็ไม่ได้ อู้ เฮ้ย ถ้าจบที่สี่สิบนะ ถ้าไม่เข้าก็ จะเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเกมครับผมเพื่อน เออ อ่ะ อืม โอ้ my god ถ้าอย่าง เฮ้ย ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ย หนึ่งขีดได้อยู่นิดหน่อย โอเค ห้าขีดอะ อือหือ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ทำให้เราแบบหงุดหงิดนะ โอ้โห งอยนะ เออ งอยสิ มันก็ทำอะไรไม่ได้อะ ซื้อก็ซื้อไม่ได้ ปะเถอะ เจ็ดร้อย หรือว่าต้องกลับไปที่เบ็ดสิบ เบ็ดห้าหรือเปล่า มันจะมาให้ โอเค ฮึบ เออ ให้มันได้อย่างงี้สิ เอา ห้าสิบหมุนมันก็ต้องได้สักอันหนึ่งเลยปะ สามช่องแรก หนึ่งขีด สามช่องแรก เอ๊บ สามช่องแรกเฮีย โอ้โห สามเป็นแถวอะ สามแบบเยอะมาก ห้ากลม มา มา ยังไง เออ มาอีก เอาอีก เฮ้ย ฮึบ อืม จบสวย ขอไว้สองพันนะก้อนโตก้อนนี้ พันสามเพื่อน โอ้โห อีกห้าหมุน ฮึบ เอาหน่อยเน่ สองหมุนสุดท้ายเพื่อนอะ โอ้โห พอได้ก้อนโตก็คือว่าวเลยนะเพื่อน ก็มองไม่ออกเลย ให้มันจบห้าสิบฟรี เอ้ย ห้าสิบออโต้แล้วกัน แค่ไหนแค่นั้นนะ เพราะว่า ตามที่เราตั้งเป้าไว้ สองพัน มันก็เกินเป้าที่เราตั้งไว้ก็พอ เฮิบ เออ ห้าขีด หนึ่งกลมไหมช่องแรก นก โอเค สาม สามมาได้อยู่ โอเคสวย เฮ้ย หนึ่งขีดช่องแรก เออ มาได้ดิ หนึ่งกลม เออ มาได้ดิ โอ้โห โอเค อ่ะ พอนะ อย่างที่บอกไปว่าจบ ห้าสิบ หมุนก็พอได้แล้ว เพราะว่ามัน ก็ถึงเป้าที่ผมพูดไว้ว่า ถ้าสักเบ็ดสี่สิบ สามสิบ ก็ สองพัน ก็พอแล้ว อันนี้มันก็เกินเป้ามาแล้ว ถ้าไปต่อให้มันถึง สามพัน ก็ กว่าจะยาวนะ เดี๋ยวจะโมโหอีก เดี๋ยวมันดูดกลับเนาะ ก็ได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ เราไม่จำเป็นต้องไปแตกเยอะอะไรขนาดนั้น แล้วไอ้เปอร์เซ็นต์อะไรอย่าเชื่อนักนะ ขอร้อง <laughs> มันไม่มีจริง เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็หักห้ามใจตัวเองหยุดได้หยุดถ้าเกิดว่ามัน มันพอสมควรละ มัน มันมากกว่าทุนที่เราใส่ไปอะไรเงี้ย แค่นี้ก็พอเนาะ สำหรับรอบนี้ผมตาหนวดนะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมคนนี้ด้วย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ รอบนี้สวัสดี ครับ
爽到瞓啦。